สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ กราบทักทายสบายดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรคือเก่าคือเดิมเด้อจ้าทุกคน แต่ว่ามื้อนี้สาวแพรมาแบบมีเรื่องดีๆนะทุกคน อยากจะมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ พอดีว่ามื้อนี้นะทุกคน สาวแพรจะพาน้องบังออนไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ทุกคนนะคะ น้องบังออนก็บอกว่า เออ เอื้อยยังบ่ทันได้อยากซื้ออิหยังต่างๆเนาะทุกคน ก็เลยสาวแพรว่า เออ จั่งใดเฮาก็สิเอาแล้วนะทุกคน ก็เอา ตัดสินใจเอาเลยนะทุกคน เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะว่าการที่เฮาสิเฮ็ดอิหยังสำคัญเนาะทุกคน อันดับแรกที่เฮาจะต้องลงทุนก็คือเราต้องลงทุนลงแรงนะทุกคน ในการอีหยัง ในการที่แบบว่าสมมติว่าเฮาจะไปถ่ายคลิปเนาะ ให้ภาพมันออกมาสวยงามทุกคน เฮาก็ต้องลงทุนทุกคนเนาะ ลงทุนที่การที่แบบซื้อโทรศัพท์ หรือว่าซื้ออุปกรณ์ที่ว่าให้มันสะดวกสบายแก่หมู่เฮาเนาะทุกคน โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เดี๋ยวสาวแพรก็จะพาทุกคนออกไปซื้อที่บิ๊กซีกันเลยนะทุกคน ว่าสิได้รุ่นอิหยัง ราคาเท่าใด อิหยังต่างๆนะทุกคน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งแล้วก็ไปชมนำกันเลย ก่อนที่จะไปเบิ่งเนาะ สาวแพรก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้หมู่เฮาสองคนนำเด้อจ้า ไปเลยจ้านะคะทุกคน ไป สาวแพรกำลังสิออกไปหาน้องบังออนนะ นี่นะทุกคน สาวแพรกะย่างออกไปหาน้องบังออนเนาะ เพราะว่าสิได้ไปขึ้นรถอยู่บ่อนเดียวกันเลยทุกคน นั่งวินมอไซค์ไปเนาะ เพื่อจะไปบิ๊กซีทุกคน ปั่นจักรยานไปบ่ไหวนะทุกคนนะคะ มันแดดเนาะ มันก็ฮ้อนนำ สาวแพรก็หน้าสิไหม้แล้วนะ กำลังบ่าย 3 โมงนะพ่อแม่พี่น้อง พากันย่างไปบิ๊กซีนะ คือวันนั้นวันอาทิตย์เนาะ ก็เมื่อยนอนอยู่ห้องเนี่ยนะทุกคน คือสาวแพรก็ตื่นพอดี 10 โมงนะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เราก็เลยจะออกไปกันนะ ฮ้อนนะคะทุกคน ย่างมาเลย สิฮอดแล้วนะทุกคนนะ ตอนแรก <laughs> สิ อันนี้นะทุกคน เราก็กลัวดำเนาะ ก็ใส่เสื้อแขนยาวแล้วกันทุกคน ฮ้อนก็อดทน เพราะว่าย้านดำนะพ่อแม่พี่น้องนะคะ โอเคจ้ะ ฮอดน้องบังออนแล้วนะทุกคน ຖາມວ່າບິກຊີຢູ່ໃສ ບິກຊີໃກ້ໆໜຶ່ງນະທຸກຄົນ ບິກຊີທ່າອິດນີ້ທຸກຄົນ. <laughs> ສາວແພບໍ່ຖ້າຢູ່ໜ້າບ້ານນ້ອງບັງອອນດອກ ເພາະວ່າສາວແພຖ່າຍຮູບເນາະ ເກງໃຈເຂົານະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເຮົາໄມ່ໃຊ່ລູກນ້ອງເຂົາເນາະ. ສາວແພເລີຍຍ່າງອອກມາຖ້າຢູ່ໜ້າສະໂມສອນດີກວ່ານະຄະທຸກຄົນ. ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງລອບໆໜຶ່ງເນາະ. ນີ້ຄືຖ້າ ນີ້ຄືຖ້າວິນມໍໄຊນະທຸກຄົນ. ອັນທີ່ຈິງອະ ສາວແພກະ <coughs> ເຫັນນ້ອງອອນນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ເຮົາແຄ່ຖ້າວິນມໍໄຊເນາະ ມາຮັບເອົາໝູ່ເຮົານະທຸກຄົນ. <laughs> ນ້ອງອອນວ່າຂີ້ດຽດເດ້ <laughs> ຂີ້ດຽດຄົນ <laughs> ບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກເຮັດງານນີ້ນະ. <laughs> ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ FC ທຸກຜູ້ທຸກຄົນ.
ເຮົາຊິໄປໃສນະມື້ນີ້?
ເຮົາຊິໄປ ຍັງບໍ່ບອກ.
<laughs> ຍັງບໍ່ບອກ ແຕ່ວ່າສາວແພແອບບອກໄປແລ້ວ. <laughs> ไม่เป็นไรนะทุกคน แต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะไปเอาอะไร ไปเอารุ่นไหน ไปเอาแบบไหน ราคาเท่าไหร่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ แม่น นี่นะคะทุกคน
ໄປເດີ ຂ້ອຍເບິ່ງວິນກ່ອນ.
ນ້ອງກໍເຮັດງານຢູ່ນະທຸກຄົນ ແຕ່ສາວແພບໍ່ໄດ້ເຮັດເນາະ.
ແຍ່ງຄົນແຍ່ງໂຕນ້ອງມາ.
ເອີ ນ້ອງກໍເຮັດງານຢູ່ ສາວແພກໍແຍ່ງໂຕຈາກງານມານະທຸກຄົນ ບອກວ່າ ເອີ ໄປກ່ອນນະ.
ເຈົ້ານາຍໃຈດີເນາະ.
ແຕ່ວ່າເຈົ້ານາຍໃຈດີທຸກຄົນ.
ແຕ່ວ່າອອກໄປໄດ້ເລີຍເຈົ້ານາຍ.
ວ່າແຕ່ບອກເຈົ້ານາຍກໍໃຫ້ໄປໂລດນະທຸກຄົນເນາະ ເຖິງຊິເຮັດງານຢູ່ກໍຈິງ ເພິ່ນກໍໃຫ້ໄປໂລດນະທຸກຄົນເນາະ.
ພາລະກິດເຂົ້າຊ້ຳ 3 ໂມງ
ພໍດີແລ້ວອອກໄປກິນຢູ່ຂ້າງນອກພຸ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ນາ
ມີຫຍັງກໍກິນ ບໍ່ມີເວລາກໍໄປເອົາແລ້ວກໍມານະຄະທຸກຄົນ.
ງານຫຼາຍອະ ຕ້ອງມາເຄຍງານອີກ ດຽວນ້ອງໄປຮຽນມື້ອື່ນ.
ສາວແພກໍງານຫຼາຍນະທຸກຄົນ ກັບໄປນີ້ວັນຈັນນີ້ງານຈະຫຼາຍມາກໆເລີຍແຫຼະເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ທັນໄດ້ຮອດໂທລະສັບດອກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄືຄິດວ່າສາວແພຊິນັ່ງຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງໃນສະຖານທີ່ລອບໆດີກວ່າເນາະ ນ້ອງອອນເນາະ. ເພາະວ່າບໍ່ເຄີຍມານັ່ງນີ້ຈັກເທື່ອນະທຸກຄົນ. ໂອ້ ເພິ່ງຮູ້ວ່າມານັ່ງນີ້ມັນດີອະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວວັນຫຼັງນະ ອາທິດໜ້າ <laughs> ຫຼືວ່າອາທິດໃດທີ່ສາວແພແບບວ່າງເນາະ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ສາວແພຊິມານັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ນີ້ທຸກຄົນ. ຄືແບບອາກາດມັນເຢັນນະ ປົກກະຕິສາວແພຢູ່ແຕ່ໃນຫ້ອງນະທຸກຄົນ ຢູ່ແຕ່ໃນຫ້ອງແບບອົບເອົ້າອະນະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ສາວແພຊິໃຫ້ເບິ່ງນີ້ ນີ້ຄືແບບສະດວກສະບາຍອະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນດຽວເຫລອ? ເອີ ຈະນັ່ງຕ້ອງຂອກນີ້ນະທຸກຄົນ ເຮົາກໍຊິໄປກັນ.
ໄປບິກຊີເນາະ.
ເອີ ໄປບິກຊີ ບິກຊີທ່າອິດເນາະ.
ມັນຈະມີບິກຊີ
ເອີ ບິກຊີດຽວຫັ້ນແຫຼະໄປ.
ໂອ້ ບິກຊີນີ້ບໍ່ມີຫຍັງດອກ.
ເອີ
ບິກຊີ ແຕ່ບິກຊີໃຫຍ່.
ອໍ ບິກຊີດຽວ ເອີ ບິກຊີໃຫຍ່ ມີບິກຊີດຽວ. ໄປຄ່ະ ໂອເຄຄ່ະ ໄປ ໄປແລ້ວນະທຸກຄົນ. ແດດ ແດດ. อ๋อ นาฬิกาตัวโน้น
หูฟังบลูทูธครับ หูฟังบลูทูธ ใช่ แถมสองอย่าง
แถมแค่นั้นเหรอคะ สามอย่างใช่ไหม
นาฬิกาตัวนั้นน่ะคุ้มแล้วนะ ราคา 1,000 กว่าบาทเลย
อ๋อ
ใช่ ส่วนตัวนี้แถมหลายอย่างเลย ตัวนี้จะแถมเข้าตัวนี้ครับ
ตัวไหนอะคะ
ตัวนี้ ถ้าเป็นวิดีโอ ตัวนี้จะถ่ายเป็น
เออ แต่กล้องอันนี้อะสวย
อันนี้คือเลนส์เป็นอัลตร้าไวด์นะครับ มือผมอยู่ใกล้มากนะ ตัวนี้ก็ยังแสดงผลเต็มที่เลย คือได้ แล้วก็ซูมได้ สูงสุด 10 เท่า
มีโหมดภาพยนตร์ไหมอะ
มีจ้ะ มี มีภาพยนตร์
ที่เรามาถามวันนั้นกับพี่คนนี้หรือเปล่า จำไม่ได้
ไม่ กับผมนี่แหละนะ
อ๋อเหรอ
กล้องหน้า
นี่ไงกล้องหน้า ทุกคน เฮาก็ออกจากบิ๊กซีกันแล้วนะทุกคน ไปเลยจ้า นี่เราก็ออกจากบิ๊กซีแล้วจ้า นี่เลย นี่นะ โทรศัพท์เราก็ได้มาแล้ว <laughs> แล้วก็ได้ชานมไข่มุกมาหนึ่งแก้ว <laughs> แดด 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 เดี๋ยวสาวแพรสิให้เบิ่งเด้อ คนถือกระเป๋าหลากนะคะทุกคน ถือของแถมว่ามันสิเยอะขนาดใดพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้นะ จะเห็นทั้งสาวแพรแล้วก็สาวออนนะทุกคน เดินตะลุยตะลุยนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งกันเลยจ้า ทุกคน <laughs> สาวแพรก็กลับมาฮอดห้องแล้วเด้อจ้า หลังจากที่พาน้องบังออนนะทุกคนไปซื้อโทรศัพท์อีหยังเรียบร้อยนะ <laughs> ก็พากันกลับมาฮอดห้องแล้วทุกคน ส่วนน้องบังออนนะก็กลับไปเฮ็ดงานต่อทุกคน ส่วนสาวแพรก็กลับมาห้องนะ เพราะว่าวันอาทิตย์สาวแพรบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ แต่น้องบังออนเพิ่นบ่ได้หยุดงานนะคะทุกคน ทุกคนนะคะ กลับมาฮอดห้องแล้ว ก่อนที่จะไปเบิ่งว่าไปซื้อโทรศัพท์มานี่ได้อีหยังมาแหน่ทุกคน น้ำแก้วหนึ่ง <laughs> แล้วกะแนวกินเนาะ พวงมาลัย ข้าวเหนียวดำ ขนมจีนหนึ่งอันนะทุกคน แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนาะทุกคน อันนี้คือของกินที่สาวแพรซื้อมากินแลง นี่ กระเป๋าลาก นี่นะคะ คือได้ นี่ กระเป๋าลากหนึ่งอัน ลำโพงบลูทูธหนึ่งอัน ที่ดูดฝุ่นหนึ่งอัน ลำโพงสองอัน อันหนึ่งสิอยู่กับน้องบังอรเนาะทุกคน แต่ว่าอีกอันหนึ่งอยู่กับสาวแพรนะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ แบตสำรองหนึ่งอันนะทุกคน นี่คือ นี่นะทุกคนนะคะ คือแบบเวอร์วังอลังการนะ เวอร์วังอลังการทุกคน แนวดูดฝุ่น โอเคเนาะจ้ะ สาวแพรกะได้รีวิวให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆเนาะ สำหรับของแถมของน้องบังอรนะทุกคน ที่เพิ่นไปซื้อโทรศัพท์เนาะ เดี๋ยวรายละเอียดแนวใดนี่ ฝากพ่อแม่พี่น้องไปติดตามหรือว่ารับชมรับฟังในช่องน้องบังอร Channel เด้อจ้าเด้อเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นของสาวแพรนะทุกคน มันเป็นของน้องบังอรเนาะ แต่พอดีว่าเพิ่นเอามาไว้ห้องสาวแพรเนาะทุกคนเนาะ โอเคจ้ะ คลิปนี้สาวแพรก็ต้องขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้เลยจ้ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจสาวแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดตา